อ่ะนี่ครับตัวจริงเสียงจริงของพี่วิทย์ผานไถนะครับ ชื่อเสียงของพี่วิทย์ก็คือผานสับหมกครับขึ้นชื่อลือนามเลย อ่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
นี่ครับตัวจริงเสียงจริงนะ
กะ วอเล่าเนาะวอเล่าดีกว่า
เล่าก็ได้ครับ
วอเล่าเนาะก็ขอฝากไอ้ผานซับมกนะครับค่ายวิทย์ผานไถ AEI บ้านโป่งครับพี่น้อง
อ๋อ AEI บ้านโป่ง
AEI บ้านโป่งเป็นโรงงานของเตีย
อันนี้คือผลิตอยู่
บ้านโป่งครับ
บ้านโป่งราชบุรี
เพจ วิทย์ผานไถนี่เอาตั้งมาซื้อดอก เป็นเพราะคือยังเหมือนกับเพทายอย่างนี้แหละ
อ๋อ อ๋อวิทย์ผานไถ
ตั้งขึ้นมาเป็นซื้อพี่ซื้อดอกแต่โรงงานของเตียก็คือ AEI บ้านโป่ง
AEI บ้านโป่งอ๋อคือผลิตแต่ผานนี่บ่ครับหรือเฮ็ดจังไดอีกจ้าทุกอย่างอย่างเช่น
อันเดียวกันนั่นแหละ ทุกอย่าง อีนี่แหละผลิตทุกอย่างครับ
อ๋อ
ผลิตทุกผานนั่นแหละเครื่องปลูกเครื่องขีบเครื่อง แต่ว่าตอนนี้ก็คือสีเด่นแน่คือผานสับหมก
ผานสมกนะครับ
โนเพราะว่าเอ้า
ขึ้นซื้อเลยสำหรับรถคันใหญ่ๆนี่
ใช่ ถ้าเปรียบเทียบแล้วคือตั้งใจผลิตผลงานคุณภาพเพื่อพี่น้องประชาชน
หรือ <laughs> อันนี้กลับมาส่งหางสมกเอ้ยหางบุกเบิก
<laughs> ครับก็ อันนี้นี่ตั้มเที่ยตั้มนี่เพิ่นกล้าเด้เพิ่นกล้าใส่
แมนครับ
ผาน
ผานสมกกับของเฮีย
ซับหมก8ใบโตแหลกของเมืองกาฬสินธุ์
แมนครับของเฮีย
เสียต่ำเพิ่นกล้าใส่
ตัวแรกของกาฬสินธุ์เลยครับ
แม่นเลยเพิ่นใส่จอห์นเดียตัวนี้ของเพิ่นนี่ละ
ครับจอห์นเดียร้อย
132 พี่มัน 135 132บาทที่นี่เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้
ครับ 132 ครับ
ผานหาจักเอาแจมๆเลยนะเอ้า ตามสูตรก็พี่น้อง ตั้มขอมาวิทย์จัดให้แบบแจมๆแจมแบบไหนไปถามตั้มดูนะครับ
จัดไป ครับเดี๋ยวผมติดตามให้ครับว่าแจมบ่แจมแต่ว่ามื้อนี้มันคือว่าล่ะครับมันทันเข้าที่เข้าทางยังบ่ทันละตักตั้งหยังได้แน่กะ
ตั้มกาฬสินธุ์ ตั้งเขาที่ พอได้
พื้นที่เฮามันก็บ่ได้ครับพื้นที่โละป่า
โอ้แต่เสี้ยนรถไถอยู่แล้วต่ำเพชรไทยนี่ก็เก่ง
นะครับ กะฝากพิวิทย์
ค่อยตั้งเอา
ผานไถได้ไหมเด้อครับผม
ครับ
เรื่องผานสมกนี่ต้องยกให้เพิ่นครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับฝากความขึ้นฮอดอันต่อต้อมรถไถกับเสียเบียร์อุบลนำเด้อ
อุปกรณ์ ครับผมครับผมเพิ่นถ้าเพิ่นมึงเพิ่นจะได้เห็นอยู่ดอก
ลักจอเบิ้งเล่าอยู่เลยเด้
ครับผมครับผม
เพราะว่าพี่ก็ บ่ได้เป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างหรอกครับไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์อะไรหรอกก็พยายามดูว่าคือคิดอะไรในใจก็พูดออกไป
ครับ
ว่าออกไปให้พี่น้องขึ้นยังก็บอกจังซั่นล่ะ
เก่งกว่าผมอีก
โอ้ยแม่นบ่
<laughs> อีเลียว
ครับครับก็ขอฝากเพจนะครับเพจวิทย์ผานไถก็คือเนี่ยของโรงงานนี่แหละ
อ๋อ
ก็คือของพี่เองนี่แหละ
ครับผมครับผม
ก็คือตั้งขึ้นมาเหมือนกับเป็นช่องอะไรเงี้ยไปติดต่อ
ครับ ฝากไปติดตามเพิ่นนะครับผู้ใดอยากได้ผานก็สั่งเพิ่นได้ครับกันเองครับผม
ครับ
ส่งตรงถึงที่นะครับ
ส่งตรงถึงที่
ครับ
วิทย์จัดให้สำหรับ
พี่วิทย์จัดให้
แฟนตัวยงด้วย
แฟนตัวยงใช่ไหม
นี่แฟนตัวยงแบบนี้
นี่ครับ
อยากรู้ว่าเท่าไหร่ไปถามตั้มดูเด้อ
ใส่สองหางแล้วครับราคาหลังไม่เนาะพี่เนาะ
ก็ขอฝากไว้นะครับขอฝากไว้ในอ้อมใจพี่น้อง แฟนเพจทุกท่านนะครับพี่น้องเกษตรกร รถไถ
ครับ
ผานสับหมก4ใบ6ใบ8ใบหรือ10ใบ หากพี่น้องต้องการ อยากได้สีอะไร
10 ใบก็มีวะ
10ใบก็มี
ว้าวรถรุ่นใดไม่ที่ยกขึ้น
10ใบนี่รอชมที่หนองบุญมากกำลังรออนุมัติอยู่
โอ้ส่วนนี้เด้อครับ
กำลังขอ เดี๋ยวส่วนเดี๋ยวพี่ส่วนเพชรไทย
10 ใบ10ใบนี่อยากเห็นอยู่
เดี๋ยวส่วนต่อมไปน้ำ ให้ต่อมไปน้ำเสียต้อมกุดข้าวปุ้นส่วนไปด้วย
ครับครับผมครับผม
10 ใบ
ครับ
หนองบุญมากกำลังรออนุมัติจากโรงงานน้ำตาลอยู่
น้องบุญมากจังหวัดเลยนี่
โคราช
โคราชเลยเนาะ
โคราชกำลังรออนุมัติอยู่เดี๋ยวจะชวนไป
อ๋อครับ
ใส่กับนิวฮอลแลนด์ที่7.200
โอ้
ของน้อง
200
200เดี๋ยวฝากติดตามก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านที่รับชมโชคดีและมีความสุขร่ำรวยเงินทอง วันนี้วันที่ 14 15 16 ขอให้ทุกท่านโชคดีสมปรารถนาทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอ้ตัวจริงเสียงจริงครับผม